ครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวนะครับอาจจะโป๊ะโป้งตึกๆไปบ้างนะครับไม่ได้เปิดเพลงนะวันนี้ก็หกคูณหกนะครับจัดเต็มอีกแล้วนะครับวันนี้หกคูณหกก็เป็นเบสสิบแปดนิ้วนะครับหกดอกนะครับแล้วก็กลางแหลมสิบห้านิ้วโครงหล่อตัวตั้งนะครับอีกหกดอกตัวนี้ก็มีความพิเศษหลายอย่างลูกค้าก็เพิ่มตู้มอนิเตอร์ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะเอาไปเล่นคาราโอเกะเนาะจะต้องมีมอนิเตอร์หน้าเวทีแล้วลูกค้าก็จะแยกเบสแยกกลางกันข้างละสามใบนะครับผมก็ ทำตามโจทย์ลูกค้านะครับผม อ่าชุดนี้หกคูณหกนะครับทำตามโจทย์ลูกค้าเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างและงบเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมแจ้งงบประมาณเลยตัวนี้ไปเชียงรายนะครับแม่สายเชียงรายนะครับจากจุ๊บอินเตอร์นครปฐมไปเชียงรายนะครับสนั่นเชียงรายอีกแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมก็ ผมเริ่มที่รายละเอียดอ่าผมแจ้งราคาก่อนเลยดีกว่านะครับชุดนี้ราคาคร่าวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทได้เบสหกใบนะครับแบบนี้นะเบสสิบแปดนิ้วหกใบกลางแหลม สิบห้านิ้วนะครับอีกหกใบนะครับตัวนี้เป็นโครงหล่อด้วยนะครับเป็นโครงหล่อด้วยแล้วก็ อ่าตัวนี้ จะเป็นมอนิเตอร์นะครับ up มอนิเตอร์ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูชุดเครื่องปรุงสำหรับตู้เนี่ยจะมีเบสแปดอ่าเบสหก กลางแหลมหกแล้วก็มอนิเตอร์อีกสองนะครับผมอ่ะชุดเครื่องปรุงตัวนี้ลูกค้าใช้ เอช อาร์ อ่าใช้ เอ็ม จี พี สิบสอง เอ็กซ์ นะบลูทูธ ยู เอส บี เอฟเฟกต์แท้ทำไมต้องใช้ mix ใหญ่นะเพราะว่าลูกค้าเล่นแยกลายเนาะตามที่ได้ดูต้นคลิปไปโป๊ะๆตึกๆโป๊ะๆนะครับ หกช่องไมค์เอ้ยสิบสองช่องไมค์โอ้วันนี้พูดผิดพูดถูกเลยขอประทานอภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ใช้ไมค์อีกสองนี่ยังเหลือใช้เครื่องดนตรีหรือว่าใช้ไมค์อีกสี่ตัวนะครับสำหรับสิบสองช่องไมค์นะครับอ่ะมาดูเครื่องปรุงกันบ้าง เริ่มที่ปลั๊กไฟนะครับเป็น วี ไอ พี สิบนะครับตัวตัวปลั๊กอย่างดีนะครับผมแล้วก็ไมค์ลอยเป็นตองสามนะมาตรฐานเครื่องไฟดนตรีแล้วก็ cross ลูกค้าใช้ cross โม วี ไอ พี ของเรานะตัวนี้เป็นสามทางแต่ปรับสองทางได้นะครับผม อี คิว สองสามหนึ่งสไลด์ยาวนะครับแล้วก็นี่ครับ ชุด power นะครับนี่ความพิเศษของชุดนี้ก็คือใช้ สี่พัน วัตต์ขับนะ สี่พัน วัตต์นะ วี ไอ พี สี่พัน วัตต์ full bridge ขับเบสข้างละสามใบนะครับผมแล้วก็ขับกลาง วี ไอ พี สองพัน วัตต์นะครับ สองจุดศูนย์ เค นะครับขับกลางแหลมข้างละสามใบแล้วก็มอนิเตอร์ใช้รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ พันนะครับขับข้างละใบเพราะมอนิเตอร์ไม่ได้ใช้อะไรเยอะก็ใช้แค่ตัวธรรมดาพอนะผมแล้วก็ ลูกค้ายังมีโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กอะไรให้ลงคาราโอเกะด้วยอันนี้โน้ตบุ๊กลูกค้ามานะแรงมากเลยแล้วก็มีแยกลายนะครับผมเนี่ยครับ step นี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับสายนี่ครับสายสัญญาณสายลำโพงเราจัดให้ไปเต็มนะแต่ชุดนี้ไม่ได้เดินทางไปจัดส่งเองต้องขอประทานอภัยลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะไกลเนาะผมจับ จี พี เอส แล้ว แปดเก้าร้อย โลนะครับผมก็ชุดนี้เดินทางไปแม่สายเชียงรายนะครับเบสหกเบสเนี่ยเลือกได้นะเทอร์โบ บี วี นะครับอันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้จุกๆผมก็จัดผีไปเลยนะครับผีอาผีซอมบี้ของเรานะครับสิบแปดนิ้วตู้ Storm นะระบบเสียง Storm ทั้งระบบนะฮะใครเป็น เอฟ ซี เราเห็นไหมครับ Storm Sound System นะครับผมตู้กระดอกของเรานะครับ network ของเราแหลมของเรานะไปยันตู้เบสดอกเบสนะของเรา หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะโครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ก็ step นี้ ถ้าไม่เอาชุดมอนิเตอร์อะไรเนี่ยมันก็จะโหลดลงไปอีกราคานะครับผมแล้วก็เรื่อง power อีกนะอันนี้ลูกค้ามีโจทย์ให้เรามาว่างบแสนห้า เราก็จัดให้เต็มมาระบบเลยนะครับอันนี้โน้ตบุ๊กลูกค้านะ นะครับผมก็แยกลายอะไรต่างๆก็เรียบร้อยเดี๋ยวมา test ไมค์แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเปิดเพลงสักนิดหนึ่งนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาคร่าวๆใช้เอฟเฟกต์กันนะเรา test เอฟเฟกต์กัน
Check two ทดสอบนะครับผมก็อันนี้จะเป็นเสียงสดๆนะฮะยังไม่ได้ผ่านเอฟเฟกต์ใดๆนะครับผมก็จะดังทั้งทุกอย่างนะครับมอนิเตอร์เราก็ดังนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า check two check check
อ่าเดี๋ยวเราปรับเอฟเฟกต์กันนะครับอ่าเอฟเฟกต์มีให้เลือกหกโปรแกรมสิบหกโปรแกรมนะ
Check two check one ทดสอบทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า check two two check one two two ทดสอบนะผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผมก็ ระบบสองทางนะพร้อมมอนิเตอร์นะครับผม check two one two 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 check check two
นะครับผมเราก็คอร์สตัวนี้เป็นคอร์ส วี ไอ พี นะครับผมก็ประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงเพลงกันชุดนี้ เอ่อเดินทางไปแม่สายเชียงรายนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก็ตามภาพเลยนะครับ ใครอยากได้สองคูณสอง สี่คูณสี่นะสองคูณสองผมจัดเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับสอง สองคูณสองนะครับ สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็สี่คูณสี่นะครับก็น่าจะเริ่มต้นอยู่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน นะครับผมหรือประมาณ แปดหมื่น นะครับส่วนตัวนี้หกคูณหก ทำไมไปถึงแสนห้าเพราะว่าลูกค้าเพิ่มมอนิเตอร์นะ เพิ่มมอนิเตอร์แล้วก็มันก็ต้องมี power monitor เพิ่มนะครับผมแล้วก็ลูกค้าจะอัพเป็นคอมด้วยนะครับอะไรด้วยแล้วก็เรื่อง power ด้วยนะใครมีงบ เยอะน้อยลองโทรเข้ามานะครับว่าเออ มีงบแสนหนึ่งนะครับอยากได้สี่คูณสี่มีงบแสนสองอยากได้หกคูณหกแสนสองมันก็ทำได้นะแต่ power ก็ต้องโหลดลงนะครับ อ่าอะไรที่ไม่จำเป็นก็ต้องเอาออกนะครับประมาณนี้อยากได้แนวไหนนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยชุดนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงเพลงกัน
เข้ามาสิเข้ามาสิเข้า มาบัดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้าจำแลงเป็นพระเท่ามาขอพระนางมาสี ด้วยเมตตาสั่งทานบารมีจึงยกพระนางนี้พระตามขอ ฟ้าดังลั่นสวรรค์สันสถานทิ้งทุกอย่างปล่อยวางให้สิ้นไป เป็นนิทานศาสดาสอนไว้สังกบัล อา โด เอาหันนี้สิกล่าวถึงตอนที่สองเขาเป็นทรงว่าคือเก่าแต่มีเขาเข้ามาเจ้าแนมเห็นหักแท้บ่มีค่า เลยถือบังทิมไว้สั่งหัวมัน น้ำตาลังรินไหลอาบสองแก้มเหลือใจแห้งจึงแย่งเอาเจ้าไป ถึงสิตายตอนนี้เจ็บหลายใจบ่ได้ เด้อ คอยบ่เป็นพระเวสสันดรนิชาโด ที่สิยอมยกพระนางมาสีให้พามเท่าขอให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาปราบเจ้าจะอายไปได้ดอกบ่อยากรอศาสนาขอหักเจ้าในศาสตร์นี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนี
โอ
จากกัน
้ย
โอฮะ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 โอ โอฮะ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 โอ โอ บัดนี้
ก็ประมาณนี้นะครับพร้อมชุดคอมคาราโอเกะอ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปเราไปจัดคาราโอเกะให้ด้วยนะครับผมว่า เสียงเล่นสดหกรายของเราเป็นยังไงนะตรงนี้เป็น sound front นะครับโปรแกรมคาราโอเกะนี้ลูกค้าส่งโน้ตบุ๊กมานะครับหรือใครจะเอาโน้ตบุ๊กที่เราก็ได้กล่องแยกหกลายนะครับแล้วก็แยกเสียงนะครับเป็นหกลายนะครับก็จะมีอ่า กระเดื่องนะครับ snare นะครับกีตาร์เบสนะครับเมโลดี้นะครับผมแล้วก็ชุดทอมนะครับมันก็จะแยกแยกกันนะครับก็เดี๋ยวมาลองฟังกันว่า sound เป็นยังไงครับ นี่ครับโปรแกรมคาราโอเกะนะครับแยกหกรายนะครับเราเซตให้เรียบร้อยอ่ะมาลองฟัง กระเดื่องนะอันนี้จะเป็นกระเดื่องครับ อันนี้จะเป็น อันนี้ snare อันนี้ snare อันนี้กระเดื่อง อ่า อันนี้เป็นเมโลดี้กับกีตาร์ครับ นี่เป็นเบสสายครับ ดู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 อาจจะไม่เข้ากล้องครับ เราแยกได้อิสระเลยครับ เราก็ตั้งค่าได้หมดนะครับเราจะใช้อะไรเยอะอะไรน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอยากได้แบบไหนอยากได้เบสกี่ใบกลางกี่ใบมีงบเท่าไหร่เราคุยกันได้แต่อย่างหกคูณหกก็อาจจะแสนขึ้นไปก็เดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ แสนสองนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองตามชมนะหกคูณหกเหมือนกันนะครับในงบแสนสองแต่ว่าอุปกรณ์ก็จะไม่มีตู้มอนิเตอร์ power ก็อาจจะน้อยลงนะครับ power อาจจะไม่ถึง สี่พัน วัตต์นะครับเบสนะผมกายมีงบอยากจัดเครื่องเสียงก็ติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยวันนี้ก็เป็นชุดแม่สายนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนของเรานะครับผมก็ประมาณนี้ใครสนใจก็ติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยเดี๋ยววันนี้แพ็คจะส่งลูกค้าแล้วเดี๋ยวต้องทำคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอน ของไม่ถึงต่อยังไงนะครับ โน้ตบุ๊กเล่นยังไงเปิดยังไงนะครับผมสอนให้ทุกอย่างเอฟเฟกต์เล่นยังไงนะครับผมจะทำคลิปส่งให้ลูกค้าทุกๆท่านนะวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้สำหรับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับผม
ใจเจ้าของใจ สุดท้ายก็ได้แต่นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะการฟ้า ได้เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่ทันมองหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ได้ฝันจบแล้วอวสานมันหัวใจแหลกลานปีตำนานเออเขาข้างเดียว เพียงแค่ฟ้ายังเขาบ่แต่บ่เดียวบ่ทนทอดใจ ใจมันอ่อนเดียวตามเจ้าของเขาเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ตามเจ้าของเขาเดียว
ก็วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามร้านจุ๊บอินเตอร์ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยวันนี้ก็อยากจัดเครื่องเสียงชุดเล็กชิ้นใหญ่นะครับติดต่อได้เลยนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้กับชุด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับจัดส่งเชียงรายนะครับแม่สายเชียงรายก็เดี๋ยวดูคร่าวๆก่อน เดี๋ยวดูคร่าวๆว่าไปถึงไหนนะครับนี่ครับประมาณนี้ ก็คุยรายละเอียดเสนอราคามีการมัดจำกันเรียบร้อยเราก็ส่งรูปตู้ให้ดูว่าเบสได้ประมาณนี้นะครับกลางได้ประมาณนี้นะครับในงบนี่นี่เสนอราคานะครับชุดกลางแจ้งหกคูณหกนะคุณนบนะครับก็ขอบคุณด้วยละกันนะครับก็แม่สายเชียงรายลูกค้าก็ขอเปลี่ยนเป็นคอร์สตัวนี้นะครับแล้วก็ส่งโน้ตบุ๊กมาให้เราอันนี้ลูกค้าส่งมาไหมครับ นี่ครับ อ่าโน้ตบุ๊กลูกค้าก็ส่งมาให้เราเรียบร้อยนะครับแล้วก็เล่นหกรายนะครับเราก็ทำคลิปให้แล้วนะครับเมื่อก่อนจะรีวิวนี่ผมทำคลิปส่งลูกค้าแล้วนะครับผมก็ใครอยากดูรีวิวใครอยากได้ชุดไหนอยู่จังหวัดอะไรติดต่อเนี่ยถ้าไม่ใช่เชียงรายนะถ้าอยู่ใกล้ๆผมภาคกลางหรืออะไรเนี่ยผมไปส่งถึงที่แล้วอันนี้มันไกลเกินนะเชียงรายก็ต้องขอทานไฟลูกค้าด้วยเดี๋ยวจัดส่งไปแล้วเดี๋ยวทำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับผมขอบพระคุณครับ